คลิปก่อนหน้านี้ที่พิมพ์ลงเกี่ยวกับประเพณีกินวอจะเป็นของลาหูแดงนะคะคลิปนี้จะเป็นประเพณีกินวอของลาหูดำค่ะเปรียบเทียบเนี่ยเป็นคนไทยเหมือนกัน
ส่วน ถ้าให้
แต่ว่าเป็นคนเหนือ คนอีสาน คนใต้ประมาณนี้ค่ะที่เดินเข้ามาพิมพ์สังเกตเห็นอย่างหนึ่งค่ะ
ตอน
ก็คือน้ำเต้ากันว่าน้ำเต้าคือเอกลักษณ์ของชนเผ่าลาหูประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยก่อนนู่นแล้วค่ะว่าชนเผ่าลาหูเนี่ยกำเนิดมาจากน้ำเต้าเต้าก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าลาหูจนถึงทุกวันนี้ดูบรรยากาศภายในงานวันนี้กันบ้างค่ะ
ว่า มีประวัติ ว่า น้ำ มา คนมากันเต็มลานเลยนะคะ บรรยากาศก็ครึกครื้นมาก
แต่ละคนก็ใส่ชุดชนเผ่าแบบสวยงามสเต็ปเต้นจะคือกันอย่างสนุกสนาน
ออก แต่ละ
ท่าที่เขาเต้นก็จะเกี่ยวกับวิถีชีวิตประจำวันเช่น
ค่ะ
ดำนา เกี่ยวข้าว กินข้าวหรือแม้แต่ซักผ้าล้างจานก็มีนะคะ
หรือ
เท่าที่พิมพ์สังเกตเห็นนะคะ วงข้างในเนี่ยจะเป็นวงผู้ชาย
บาง
คนก็จะเป่าแคนแล้วก็ออกสเต็ปเท้าไปด้วยส่วนวงข้างนอกเนี่ยจะเป็นวงของผู้หญิง
ส่วน
มีการตีกลอง
มี
ตีฉาบ และตีฆ้องสเต็ปเท้าและมือตามผู้นำเต้น
ออก
แต่ละท่าก็จะเต้นอยู่ประมาณ 2-3 นาทีค่ะเหมือนจะเต้นง่ายนะคะ
ดู
แต่เข้าไปอยู่ในวงเนี่ยบอกเลยว่าสับสนมากพอเราใกล้จะได้ท่านั้นแล้วเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วแรกเนี่ยพิมพ์ก็ไม่ชินเลยไปเต้นมาก็เพลินดีเหมือนกันนะต้นวอก็จะมีของกินน้ำดื่มไว้ให้นะคะ
คือ แรก เต้น ที่
ถ้าใครเหนื่อยเนี่ยก็มาหยิบกินได้ปุกก็เหมือนกันค่ะ
เขา
สามารถเอาไปกินได้เลยนะแตกต่างที่พิมพ์สังเกตเห็นต้นวอของลาหูแดงกับลาหูดำก็คือวอของลาหูแดงจะมีเสาไม้ไผ่4ต้นและมีหิ้งด้วยต้นวอของลาหูดำจะประกอบด้วยต้นสน
ความ ต้น ส่วน
ต้นกล้วยและต้นพิมพ์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแตกต่างตามความเชื่อหรือว่าอะไรนะคะใครรู้เนี่ยก็แบ่งปันกันได้นะ
อ้อย ถ้า ตอน
ท้ายน้องๆก็มารดน้ำดำหัวแขกแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานในวันนี้ประเพณีที่ดีงามและก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้มากๆเลยค่ะ
เป็นประเพ
ปีหน้าขอมาร่วมเต้นจะคือด้วยกันใหม่นะปีนี้ไปเต้นมาหลายที่เริ่มเต้นเป็นบ้างแล้ว
ค่ะ ปี